วันนี้เราก็จะมาโมแอมจิ๋วนะครับแอมจิ๋วนะครับ แซด เค เอ็ม ที สองหนึ่ง นะครับที่เขานิยมกันนะครับในช่วงนี้นะครับ เป็นตัวนี้เลยเจ้าตัวนี้เลยนะครับ เจ้าตัวเล็กนี่นะครับกำลังวัตต์คือห้าสิบบวกห้าสิบแล้วก็ซับหนึ่งร้อยวัตต์นะครับเดี๋ยวเราจะมาโม ด้วยคาปา นะครับ ที่เป็นนิยมใช้กันก็คือ หนึ่งหมื่น ฟารัด นะครับสามสิบห้าวัตต์นะครับตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้เลยนะครับ เราใส่ทั้งหมดสองตัวนะครับผม ใส่สองตัวนะครับ แล้วก็ใส่คาปาตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมโครฟารัดตัวนี้นะครับ ด้วยนะครับ นี่นะครับเพื่อลดการเสียงรบกวนหรือลดความถี่อะไรสักอย่างที่เขานิยมกันนะครับ นี่ครับ ไปครับเรามาเริ่มทำกันเลย นี่นะครับข้างในจะเป็นบอร์ดตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นคาปาที่เราจะโมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นซิงค์ระบายความร้อนนะครับ นี่นะครับ แต่ท่านใดที่มีความสามารถโมได้มากกว่านี้ก็ก็ดีครับแต่ เราใช้ งบเพียงไม่มากนะครับนี่ใช้ แค่นี้พอนะครับ เราว่าเพื่อฟังในบ้านอะไรแค่นี้พอเราไม่ได้ต้องการ แบบโมให้ดังเยอะเลยว่าฟังในห้อง เพราะมีเสียงมีเบสโอเคนะครับแต่จะเราประโมกันตัวนี้ เราจะต้องมาถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับ ที่ผมซื้อมาในช่วงโปรนะครับก็จะได้ราคาสองร้อยกว่าบาทครับไม่แพง นะครับ นี่ครับบอร์ดเขาเป็นบอร์ด แต่ผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้ตัวแท้หรือไม่แท้นะครับมันจะมี <laughs> ก็ ลองดูกันนั่นเองนะครับว่าเป็นแต่ผมว่าผมได้ราคาแค่นี้ผมก็โอเคพอใจแล้วครับเดี๋ยวเรามาโมกันเลย ครับอันดับแรกเราจะเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้ให้มาที่ ยี่สิบห้าวัตต์ สี่พันเจ็ดร้อย ฟารัดนะครับให้มาแค่ สี่พันเจ็ดร้อย ครับตัวที่เราใส่ก็จะเป็นตัว หนึ่งหมื่น นะครับตัวตัวใหญ่กว่าเดิมมากเลย ตำแหน่งนี้เราไม่น่าจะใส่ได้นะครับเราต้องมาไว้บน หาตำแหน่งใหม่นะครับลองดู ที่ใครที่ว่า มีการวางแบบสวยๆก็ลองดูนะครับแต่ผมจะวาง ไว้ตรงฝา body นะครับเพราะผมวายสายไฟไว้แล้ว นี่ครับ อันนี้เป็นตัวเก่าที่ติดมากับ แอมป์นะครับ อันนี้ นะครับตัวเก่า เอาตัวใหม่ที่เราจะใส่เข้าไปนะครับที่นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งหมื่นฟารัดนะครับ อันนี้เป็นสี่พันเจ็ดนะครับ ใช่ครับ เราจะพ่วงสองตัวเลย นี่ครับ เราก็จะรวบคู่กันเลย แล้วแต่วิธีครับ วิธีใครวิธีถนัดก็ยังไง แต่ผมถนัดนี้ครับ เราก็หาวัสดุที่มีใช้นะครับ จะได้ไม่ต้องไป เสียเงินเยอะนะครับ แต่ถ้าใครทำให้มั่นคงก็ใช้แนะนำใช้ปืนกาวนะครับ ปืนกาว หรือใช้ได หุ้มเลยก็ได้ นะครับ เสร็จแล้ว อันนี้ก็ เราก็มาวางสายไฟก่อนนะครับ เราจะเชื่อมเข้าหากันนะครับ เป็น บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ ขนานกันเลยนะครับ เราใช้สองลูกนะครับ ขนานกันเลย เพื่อให้กำลังไฟ เวลาเปิดเบสหนักๆไฟจะไม่ตกครับ พูดง่ายๆก็เหมือนแหล่งเก็บไฟดีๆของเรานี่แหละครับ ครับ เราจะเชื่อม นะครับ แดงเข้าไปแดงเลยนะครับ ครับวันนี้เราต่อเสร็จแล้วนะครับ เราขนานกันเสร็จแล้วนะครับ สองลูกนี้นะครับ นี่เป็นลูกเก่าของเขานะครับ เราจะไม่ใช้นะครับ เราก็จะใช้ลูกใหม่ไปเลยนะครับ <coughs> สองลูกนี้ นี่ครับก็จะมาเข้ากับบอร์ดนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ผมจะวางไว้ด้านบนบอร์ดนะครับ ผมจะไม่ใส่ข้างล่างนะเพราะว่า มันใหญ่มีขนาดใหญ่เกินไปครับ มันไม่พอดี นะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ข้างบน ครับไป ทำต่อเลยครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะเชื่อมนะครับ ตัวคาปานี่ใส่เข้าไปนะครับ ตำแหน่งมันจะมีขาบอกนะครับ ฝั่งนี้นะครับเป็นลบนะครับฝั่งนี้เป็นบวกนะครับฝั่งนี้นะครับเป็นสีนี่คือฝั่ง ลบนะครับอันนี้ฝั่งบวกนะครับ นี่ครับตัวนี้เราก็เชื่อมเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นคาปา ตัวนี้นะครับ คาปาซิเตอร์ตัวนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง ฟารัดนะครับใช้สำหรับการ ช่วยลดเสียงกลางไหลหาเสียงเบสเยอะๆนะครับ ตัดสัญญาณรบกวนด้วยครับ โอเคครับตอนนี้เราก็เสร็จแล้วครับเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะมาปิดฝากันนะครับ นะครับประกอบ body เข้ากัน นี่นะครับก็เขียนไว้ว่า ห้าสิบวัตต์คูณสอง บวกหนึ่งร้อยวัตต์นะครับหนึ่งร้อยวัตต์คือนี่ซับนะครับ แต่เราแปลงแล้วนี่น่าจะมีกำลังมากกว่าขึ้นแน่นอนนะครับ ครับ หรือใครจะติดพัดลมก็ได้นะครับติดพัดลมเพื่อระบายความร้อนได้นะครับ นะครับอันนี้ก็อาจจะใหญ่ไปหน่อยนะครับพอดีผม กะสายไฟ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็โอเคครับ เอาประมาณนี้ก็ถือว่า ใช้ได้แล้ว ครับ แต่ใครมีกาวสองหน้าก็ดีนะครับหรือว่าปืนกาวนะครับพอดีปืนกาวผมหมด ผมก็ต้องใช้ตัวนี้ไปก่อน ครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตามาอย่างนี้ครับ ดูอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ ใช้งานได้ครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไปลองฟังเสียงกันเลยนะครับ อ๋อผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่ง นะครับตัวนี้ตัวนี้รับไฟสิบสองโวลต์ถึงยี่สิบสี่โวลต์นะครับเขาเขียนไว้นะครับ เราจะใช้ไฟสิบสองโวลต์นะครับในการ จ่ายไฟให้กับตัวบอร์ดนี้นะครับ นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวนี้ผมใช้ power supply คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ มาเป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับบอร์ดนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ดูยังไงนะครับ เราก็ดูที่ข้างเขาจะแปะไว้ว่า นะครับ สีเหลืองนะครับ สีแดง สีขาวเป็นไฟเท่าไหร่นะครับ ดูได้ตรงนี้นะครับ ไฟตัวนี้จ่ายเท่าไหร่นะครับ กี่แอมป์นะครับ นะครับ นี่ครับก็ยังมีไฟบอกว่าอ่า สิบสองโวลต์นะครับ ห้าโวลต์นะครับ นี่นะครับ แล้วกาวนะครับ นะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับ กรีนนะครับ เปิดเปิดนะครับเพิ่งผมได้ทำการ ช็อตไว้แล้วนะครับช็อตต่อต่อช็อตไว้แล้ว นะครับ มันก็จะทำงานเลยนะครับ เราไม่มีสวิตช์นะครับ เออบ้านใครที่มีตัวนี้อยู่อย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับ ลองเอามาทำแบบนี้นะครับ จ่ายไฟดีมากเลยผมบอกได้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็จะมาลองกันเลย นี่นะครับ ของผมใช้ไฟ สายสีเหลืองนะครับ กับสายสีดำนะครับ ไฟสีเหลือง สิบสองโวลต์นะครับ จ่ายเข้าตัวนี้นะครับ นะเรามาลองกันเลยนะครับ ครับ อันนี้ผมจะใช้แอมป์จิ๋วตัวนี้นะครับ ที่โมแล้วนะครับ จับตู้ซับสิบนิ้วนะครับ ข้างบนนะครับ เป็นตู้อดอกกลางแหลมนะครับ เป็นดอกกลางแหลม หกจุดห้า นะครับ นะครับ หกจุดห้า ข้างละแปดสิบวัตต์นะครับ แต่ว่าก็ขับได้นะครับ เสียงจะเป็นยังไง ลองดูครับ หลังจากที่โมแล้ว นะครับกำลังวัตต์ต้องขึ้นแน่นอน ไปครับ ไปชมกันครับ อ่า บอร์ดตัวนี้นะครับ เป็นเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ นะครับ เชื่อมเร็วนะครับ เชื่อมง่ายนะครับ นะครับ แต่ถ้าใครไม่ใช้ครับ ก็มีด้านหลังก็มีเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ เป็นโหมด เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะครับ นี่ครับสำหรับเอาโทรศัพท์มาจิ้ม กับ สามจุดห้า ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ใช้บลูทูธนะครับ แต่ผมว่าใครๆก็ต้องใช้บลูทูธแหละครับ มันสะดวกกว่านะครับ ขอบคุณครับไปครับ ไปออกกันเลย อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นช่องเบสนะครับ ซับเบสครับ อันนี้เป็นกลางแหลมนะครับ ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวา ครับ นี่ อันนี้ซับเบสนะครับ อันนี้ผมก็ต่อไฟเข้าเรียบร้อยนะครับ ไฟ สิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตอนนี้เราเปิดสวิตช์นะครับ ข้างหน้านะครับ ก็คือมันจะดังแกรกนะครับ นะครับไฟตรงนี้จะติดนะครับ มาดูได้ไฟตรงนี้จะขึ้นนะครับ ไฟสีฟ้านะครับตรงมือที่ผมชี้จะขึ้นนะครับ นี่คือสำหรับไฟเข้าเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมใช้งานนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เชื่อมบลูทูธเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาฟังกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ปุ่มนี้นะครับ เป็นปุ่ม volume นะครับ ปุ่มนี้นะครับ จะเป็นปุ่มเอ่อเบสนะครับ เบสเสียงกลางแหลมนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม กลางแหลมนะครับสองปุ่มนี้นะครับ เบสกลางแหลมนะครับ เสียงแหลมเสียงเบสนะครับ อันนี้เป็น เสียงเบสนะครับ ปรับเสียงเบส อันนี้เป็นความถี่ของเสียงเบสนะครับ นะครับ ที่ยังแบบตุ๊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 บนะครับ ใครชอบนะครับ คือปรับมากคือตุ๊บมาก ปรับน้อยก็ตุ๊บน้อยนะครับ นะครับ เอาครับ ไปฟังกันเลยครับ อย่างเงี้ยครับ ใช้ได้ไหมครับ เป็นหนักไหมครับ ถ้าฟังแบบนี้ในห้อง สำหรับผมถือว่าโอเคนะครับ แค่นี้ผมก็พอโอเคนะครับ เบส ใช้ได้นะครับ นะ นะครับ ดูมือผมนะครับสะเทือนเลยนะครับนี่เปิดเบสไม่เยอะนะครับ เปิดเบสอยู่แค่ครึ่งกว่าๆนะครับ นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับแอมป์จิ๋วโปรแล้ว นะครับ เบส เบสไม่หายครับเบสหายเบสไม่หายเบส มานะครับ เมื่อวานผมเล่นหนักกว่านี้ครับเบสไม่ค่อยออกนะครับตอนนี้เบสมานะครับ มามากกว่าเมื่อวานนะครับที่ผมเล่นไปแล้วนะครับลองเล่นไปแล้ว ถือว่าฟังในบ้านใช้ได้ครับ โอเค ดีเลยนะครับใครที่มีไอเดียโมมากกว่านี้ได้ ก็โมได้เลยครับเพราะว่า มันสามารถโมได้มากกว่านี้นะครับแต่ว่าของผมงบแค่นี้ครับ งบบ้านๆนะครับไม่ได้ต้องการสวยหรูนะครับแค่นี้ก็โอเคแล้วครับสำหรับฟังในห้องนะครับ พอฟังในห้องมันก็จะประมาณนี้นะครับ ครับถือว่าการโมแล้วเบสไม่หายเสียงแหลมเสียงกลางมาครับมามากกว่าเดิม ถือว่าโอเคครับใช้ได้ในระดับที่ฟังในห้องนะครับแต่ถ้าใครมีไอเดียโมมากกว่านี้ได้ผมว่า มันไปได้มากกว่านี้นะครับแต่ผมเอาแค่นี้พอครับฟังในห้องนะครับ โอเคครับผ่านครับ